สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเด้อพี่น้องยายการเข้าครัวแล้วเฮ็ดหยังยายการ
แกงเห็ด
อ่านี่เป็นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อน้องสาวฝากมาให้แต่อุบลราชธานีนะครับบ้านนอกเฮาอ่าก็เลยฝากมาให้ในเมืองกรุง <laughs> อยู่กรุงเทพก็ได้กินคือเก่าน่ะอ่าแกงเห็ดนะครับนี่เห็ดอ่าใส่หยังลง
พริก
<coughs> นะครับโอ้เห็ดพี่น้องเลยเห็นบ่อันนี้เป็นเห็ดรวมนะครับ เห็ดรวมก็คือเห็ดทุกอย่างเลยพี่น้อง มีเห็ดกอเห็ดอหย่างน้อเห็ดแหล่เห็ดอู้ยหยังเห็นเขาเอิ้นหยัง
เห็ดรวมมาละ
เห็ดรวมง่ายๆเนาะเห็ดรวมนะครับ โอ้ใส่หยังแน่ผักเข้าผักติ้วอันนี้ก็เป็นผักติ้ว แล้วก็
ใบแมงลัก
แมงลักใบแมงลักเนาะครับเนาะเอาแกงเห็ดโอ้ใส่หม้อก็ดีเป็นหม้อน้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ขวดน้ำ
นะครับนี่แหละเฮ็ดมาแต่อุบลเด้อพี่น้องเดินทางมาจากอุบลหกร้อยกว่ากิโลนะครับกว่าจะมาถึงกรุงเทพมหานครนะครับได้กินน้ำเขาแล้วพี่น้องแกงเห็ดนี่เห็นบ่โอ้ยน่ากินได้นี่เนาะพูดเอาสดร้อนๆอ่าโอเคครับ